เรามา เรามาฝาดหอยกันนะฮะ กวาดมาเยอะเลย เออเออ อ่านะฮะ อ่านะฮะ
เอาเอา
จะมีหน่วยหนึ่งเหรอเพื่อนที่ ใหญ่ฮะ นี่ โอ้โห โอเค นี่เราก็มาจิ้มนะครับ เอา เนื้อมัน ไว้นี้ เป็นบ้า จิ้มใส่เต๋อ
พอบ่เมีย
อันนี้เพศเหรอเนี่ย
แล่นอ้อมบ้าน
เอือบเลยเหรอ
เอือบก่อนเหรอ
บ่ได้มีเด้
เอือบมะนาว
เขาบ่ซักไปก็เอาคาดเฮานี่เหรอคาดเจ้าเหรอ
เออ
เออข้าวนอนหน่อยบ่
น้ำขึ้น เดี๋ยวนี้หัน ขึ้นน้องอีไล่กวดยังไงไหม
เอาซ้ำนี้ก็เนาะ
ล้างเหรอนี่ฮันยังบ่ได้ล้าง
เสียงเขาว่าแต่กัน
เรียนล้างเหรอ
เอามัน
ถือว่าเป็นธรรมชาติอ่ะ
เออ
อีไล่กวดมันยังไงเนาะ
บอกว่าบ่เคยเอาข้าวหอมยังเอามา ไม่เสียเงินเสียคำ
อันนี้คือการทำ
ตื่นห้าตื่นสิบ
ก้อยหอยทรายนะครับ
อุ้ยหำฝากร้อยหนึ่ง
จากไหนตาย จากไล่มันก็ไม่ได้เลยครับ
เอ้า แม่เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้เหรอ ร้อยหนึ่ง
อืมครอบครัวเจ้าคือกันเด้อถ้าจอมเจ้าก็ต้องใส่ต่างหากได้อาหารของพ่อกับแม่เด้
เออ
เออเจ้าสิมาเอาแต่ร่วมกันมาก็
โอ้มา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 เฮ็ดนี่มาแล้วนี่ไว้
เขียนเอาซองมาลดเอาซองเอาลดของจอมมาก็เพื่อน
เฮ็ดก้อยหอยนี่นะโอ้สิได้แซ่บเนี่ย
ร้องเพลงจอมเพื่อนแล้วก็
สาวบาทจ้ะ
ครอบครัว ครอบครัวเนาะ
<laughs> ซาบานแบะ
ครอบครัวก็อยากเขาอยากเอาตังหากก็อยากเขามันไม่ได้เป็นยากเลย
โอ้ โอ้ยเพิ่นจะครอบครัวว่าก็ครอบครัวแล้ว
ซองเขาก็บริอึด
เฮ้ยคออีแม่ทานละคือจบ
แม่เอาไปเผื่อรถซองหันตั้งหลาย
โอ้ย เพิ่นก็เป็นครอบครัวแล้วเนาะเพิ่นก็ครอบ
เอา ครอบครัวกับเขาก็แยกเฮือนบ่
ไม่ได้เข้าใจแต่ขนาดของของอีเบะกันยัง
โอ้กูถ่ายคลิปอยู่เพื่อน
<laughs> เอาไม่ <laughs> แล้ว
เอาเลยโอ้ย
โอ้ยเพิ่นก็ไปเอาเสียงเพลงใส่แล้วก็เอาตัวหนังสือแปลเอาก็ได้ดอก
เตะตายสิโอ้ถ่ายให้เบิ่งเนี่ย นี่การก้อยหอยทรายอันนี้
เข้ามาเนี่ย
สิบห้าหมื่น
เท่าไหร่สิ
อ๋อ หอยทรายใส่ยังเนี่ยนี่
โอ้
วิธีการหั่น
ใส่อย่างที่เห็น
อันนี้เอาเอาไปพันไว้สัก
ใส่อย่างที่เห็น
จะเอาลง YouTube ด้วยนี่
อืมก็ใส่อย่างที่เห็น
อันนี้คืออะไร
ไอ้ซอง
เลย
ขาวๆเนี่ย
ข้าวคั่ว
ฮะ
อ๋อ
ข้าวคั่วเหรอข้าวคั่วนี่เราทำยังไง
อันนี้
เราถึงได้ข้าวคั่วอย่างนี้
โอ้ยก็เอาข้าวไปคั่วตัว
บ่
ค่าค่ารถ
เสียวข้าวเจ้าก็ได้
น้ำมัน
โอ้
เพราะว่าเหลือแค่นี้
ไผพาเห็ด
ข้าวเจ้านี่คั่วได้เหรอ
<laughs> บ่จักแล้วบ่เคย
มีใบพันนั่นกับสามบาทนี่
โอเค
เออลูกทำไมเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเอาค่าน้ำมันเหนียว
ให้ลูก อันนี้
เอามาละ
เนี่ยพอเหลือพันหนึ่ง เอาไว้ซื้อยางรถไปพ่อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าบ่มีอยู่ดิมีแนวขายได้ข้ามไปขายหน้าดงนี่ยัน
เนี่ยมันจะหอมถ้าใส่บักนาวน่ะเห็นไหม
ไม่ว่าดอกเอาไป
ก็ต่างเนี่ยเหรอ
ลงนี้แหละ
มันจะหอม
บ่มีแล้วเลยดีได้กูมาเหลือหลายเหลือ
น้ำลายแตก
เออ
เออแต่ตรงนี้เนาะเขา มันเสียละลายมันเสียละลาย
เข้าเฟรมมันเลยบอส <laughs> อันถ้าว่าเปิดออกมาเนี่ยอย่างนั้นได้เดี๋ยวย่อย
อืม
อันนี้คือการขั้นตอนอะไรขั้นตอนนี้
ปรุง
ปรุงเหรอยันแซ่บเลย
เอาซิม
ก็บ่ใส่ผักหอมบ่ซะ
โอ้ยซิมสักก้อนจังใส่ถ้าใส่ผักหอมมันก่อน อาหารตัว
เออ
ผักหอมกับกรุบเลยแหละ
เป็นหยัง
คือแบบว่าผักหอมมันสิกบกลิ่นอันกบอัน รสชาติสกลนะ
อืม
พอดี
เผ็ด
สมอยู่บ้าเขาคือยอดหน่อยเดียวนึง
เสียหลายหลายเพชรแม่กินเพชรอะไรเลย
เออไอ้แม่กินเผ็ดบ่ได้เด้อ
เมื่อ
เอาน้ำมาล้างบ่สม
เออข้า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 อยู่ มันเผ็ด
สมแล้วไหมเนาะ
ถ้ามันเผ็ดมันสีขาวด้วยนี่
เออแม่คนนี้ใส่ละลายข้าวหอมมาใส่ละลาย
เฮ็ดบ่ได้ก็
เอาใส่
ข้าวหอมทุกวันเราใส่ข้าวหอมเป๊ะทุกวันใส่
เอาเขาบีบ
บ่หอมเปี๊ยะใส่หน่อยนะเออแม่น
เพิ่นล้างแต่ผักหอมอันนั้นให้เขา
บ่แม่นแนวใส่ผักหอมปี
ฮะ
ใส่ก็ใส่พระอีสืมพนาใส่ข้าวขาว
เอาใส่ไปใส่ เอาใส่ใบเสริมเออมา
เอออย่าฟ้าวอันเพิ่นชิมน่ะแม่ บักนาวบักเนอผมพอดีแหละบ่อะเกือบพอบีบบักนาวลงตื่มเนาะ
ซีมบ่เป็นอะไรนี้
บ่มีลิ้นเหรอ อร่อยอร่อย
ไม่ต้องบีบแม่นบ่เนี่ยอันนี้เฮ็ดจังได๋สันวิทิมเข้าปะ
เอาเอามะนาวใส่นิดนึง
ตายอ่ะ
นิดนิดเดียว
เขาเจาะกระสอบอยู่เนี่ย
ตัวนี้อะไรกัน
ว้าวโอเค เอาพักใส่ลงเลย
โยใส่ ใส่สามีใส่ตัว
บริเจาะกระสอบอ่ะ
แม่นะ
โอเคครับ
โอ้เขาจอยบ่
บีบลูก
จอสอบหนึ่งสอบเดียว
สีส้มพอบ่
แล้ว ซิมอันน่ะท่านซิมแล้วครับ
จอสอบเดียว
หอมเนาะใส่บักนาวหอมน้ำลาย
อืม
โอ้ตั้งสอบเรื่องให้เขา
แตกเลยอ่ะ
โอเคนะครับผม
จอสอบเดียวสอบเดียว